ต่อไปค่ะหมายเลข 25
เชิญครับ คำถามนะครับ ในวิกฤตภัยแล้งเช่นนี้ คุณมีวิธีการรณรงค์ให้คนไทยประหยัดน้ำอย่างไร
ค่ะ การรณรงค์ให้ประหยัดน้ำนะคะ มีได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ ก็ในวันนี้นะคะที่ทัมมี่มาประกวด Miss Universe Thailand ทัมมี่ขอเป็นกระบอกเสียงของการรณรงค์ค่ะ อย่างเช่นไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
ก็ถือเป็นการ ประหยัดน้ำนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญค่ะ สิ่งที่ทัมมี่อยากให้อนุรักษ์เลยนะคะนั่นก็คือน้ำใจค่ะ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
ขอบคุณนะคะ หมายเลข 25
เป็นยังไงบ้างครับ
หนักใจแทนคณะกรรมการนะคะ
สัตว์ เอากูมาให้เกียรติกูบ้าง